ว้ามี
แม่มณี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 
มี มี
เราแค่จะมาสืบความคิดเขานะ ไม่ได้จะมาฆ่าเขา
ไม่ได้จะฆ่าเขา เฮ้ย อืม เมนี่แค่ล้อเล่นล้อเล่นเฉยๆเมนี่ไม่ทำจริงเมนี่ไม่ได้เมาซะหน่อยนู่นนู่นคนที่เมานั่งอยู่นู่นนู่นโอ้ เมนี่แค่ต้องเล่นละครให้เขาตายใจ ให้เขาให้เขาเชื่อเมนี่ทุกอย่างแล้วก็ไงนั่นไงมาแล้ว มาแล้ว
นั่น เมาขนาดนี้ยังจะมาเถียงอีก ดูไว้นะอย่าให้ใครขึ้นมาบนเรือน อย่าให้มาเห็นคุณมณีมาเห็นในปีแอร์ เดี๋ยวฉันจะอุ้มคุณมณีเข้าไปในห้อง
แล้วคุณอีกอันหนึ่งแล้วเจ้าค่ะ
ไอ้คาบ
ขอรับ
ช่วยกันกับบ่าวคนอื่นถ้าไม่พักในห้องนะ พรุ่งนี้นนแหละถึงจะฟื้น
ขอรับ
อืม คุณหลวง คุณหลวง คุณหลวงเขาจะมาเอาดินแดนเรา เขาจะมาเอาบ้านเมืองเราคุณหลวงมันนี่มันนี่ได้ยินกับหูได้ยินกับหูเลยเขาพูดให้มันนี่ได้ยินมันนี่ได้ยินกับหูเลยคุณหลวงจริงๆนะ
จ้าจ้า จ้า จ้าพี่รู้แล้ว พี่รู้แล้วนะ หล่อนทำงานเสร็จแล้ว นอนเสียเถิด
เสร็จแล้ว ฮะ แม่นี่ แม่นี่คิดถึงเพื่อน แม่นี่คิดถึงแม่ แม่นี่คิดถึงแม่ คิดถึง แม่นี่อยากเจอเขา
โธ่ แม่มณี
ไม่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  แมนนี่ไม่เจอ แมนนี่ จะอยู่ช่วยคุณหลวงแมนนี่จะอยู่ที่นี่แมนนี่จะอยู่ช่วยคุณหลวงแมนนี่จะช่วยคุณหลวงทำงาน แมน โอ้ แมนแมนนี่ แมนนี่จะช่วยคุณหลวงทำงาน แมนนี่จะช่วยคุณหลวงทำงานแมนนี่ต้องเข้มแข็ง แมนนี่ต้องเข้มแข็ง แมนนี่ต้องเข้มแข็ง แมนนี่ต้องเข้มแข็ง
มณี แม่มณีจ๋า พี่อยู่นี่แล้ว น้องทำดีแล้วนะ หลับเสียเถิด หลับซะ พี่จะอยู่เป็นเพื่อนนะ ไม่ร้องไห้แล้ว หลับซะนะ หลับซะ